แน่นอนพูดถึงพี่เต้วิทย์สรัชเนี่ยนะครับโลโก้ของความเหงาลอยมา ไม่ค่อยมีเพลงสมหวังสักเท่าไหร่แห้วตลอดเลย
ครับผม
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะพี่
ซิงเกิลแรกในชีวิตเลยก็คือผมอกหัก ถ้าผมใช้สมองรักใครสักคนหนึ่งอะผมคงลืมเขาได้ละ
อืม
มันก็เลยกลับมาเป็นเพลงความทรงจำ
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราวอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ พอเราอกหักปุ๊บเราก็เหงา พอเหงาเราก็เลยอยากจะมีใครสักคนหนึ่ง คนรักที่เขาเดินกันเนี่ย คู่นี้เขาไปเจอกันที่ไหน ถ้าผมไปในที่ที่เขาเจอกันนะผมจะมีโอกาสเจอแบบนี้ไหม ก็เลยกลับมาเป็นเพลงที่รักใครสักคน
อยากจะเป็นที่รักของใครสักค่น
ใช ใช่แล้วพอเราเหงาปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
ฮะ ครับ
ก็เลยเกิดเพลงความหวังเล็กๆ
อืม
พอแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ที่เรามีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์
ครับ
ที่เป็นเรื่องราวในชีวิตของเรา
เก้าปีสิบปีก็ยังไม่สมหวังกลับมาคราวนี้ถ้ามีอยู่จริง
ก็ยังเหงาเหมือนเดิม แต่เหงาแบบเข้มข้นขึ้น
<chuckles>
เหงาแบบตรงไปตรงมา
อ่า
ความเหงาในแบบของเต้วิทย์สรัชก่อนหน้านี้นะฮะที่รักใครสักคนก็คือ
ครับ
อยากจะมีความรักเหมือนดังใครๆคือเหงานะ
อืม
แต่อยู่ได้ แต่พอมายุคนี้
อืม ครับ
ถ้ามีอยู่จริง คนคนนั้นถ้ามีอยู่จริงมันอยู่ที่ไหน
อืม
เรามีโอกาสที่จะได้เจอไหม ถ้ามีช่วยปรากฏตัวให้ได้เจอกันได้ไหม
อืม
แล้วฉันต้องรอคน นั้นไปอีกนานเท่าไร รักแท้ที่ใคร บอกไว้ อยู่ที่ไหน สุดท้ายจะได้เจอ กัน ไหม ใครคนนั้นที่หามาแสนนานถ้าเธอมีอยู่ ถ้ามีอยู่จริง เมื่อไรจะพบกัน